ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการที่ปรึกษาหรือพี่เลี้ยง เพื่อนิเทศให้คำปรึกษาครั้งที่ 4 ของนายวรพัฒน์พรรัตนกิจกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านมาบคล้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1ด้วยความยินดียิ่งค่ะ ผู้ขอรับการประเมิน นายวรพัฒน์พรรัตนกิจกุล ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการ ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอก ฟิสิกส์ คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสน ปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาเอก บริหารการศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา และระดับปริญญาโท สาขาวิชาเอก ฟิสิกส์ศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2547 ณ โรงเรียนวัดท้องคุ้งไพโรจน์ประชาสรรค์ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต1 ปีพุทธศักราช 2548 ตำแหน่งครูคศ1 ณ โรงเรียนวัดท้องคุ้งไพโรจน์ประชาสรรค์ ตำบลนาป่า อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต1 ปีพุทธศักราช 2549 ตำแหน่งครูคศ1 ณ โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต1 ปีพุทธศักราช 2551 ตำแหน่งครูคศ1 ณ โรงเรียนชนราษฎรอำรุง 2 ปัจจุบันคือโรงเรียนอ่างศิลาพิทยาคม ตำบลอ่างศิลา อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต1 ปีพุทธศักราช 2553 ตำแหน่งครูคศ1 ณ โรงเรียนชนราษฎรอำรุง ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขต1 ปีพุทธศักราช 2554 ตำแหน่งครูคศ2 ณ โรงเรียนชนราษฎรอำรุง ตำบลบ้านสวน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 18 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านมาบคล้า ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต1 บรรจุแต่งตั้งตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านมาบคล้า เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านมาบคล้า เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2563 รวมระยะเวลาอายุราชการจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา 16 ปี โรงเรียนบ้านมาบคล้า ตั้งอยู่เลขที่ 109 หมู่ 4 ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี บนเนื้อที่ 13 ไร่ มีเขตพื้นที่บริการหมู่ 4 คือ บ้านมาบคล้า เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 122 คน จำแนกเป็นระดับก่อนประถมศึกษาจำนวน 36 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 86 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาได้มาตรฐาน นักเรียนเป็นคนดี เก่ง มีความสุข รักความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาการศึกษา การศึกษาเป็นเครื่องพัฒนาความรู้ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี ประพฤติดี รู้หน้าที่ มีคุณธรรม อัตลักษณ์โรงเรียน ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ เอกลักษณ์โรงเรียน ส่งเสริมคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารงานให้ครอบคลุมทั้ง 4 ด้าน และสอดคล้องกับตัวชี้วัดทั้ง 10 ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านการเขียนผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย โรงเรียนบ้านมาบคล้าส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนักให้แก่ครูผู้สอน มีการประชุมมอบหมายนโยบาย แก่ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย เน้นการเรียนรู้แบบ Active Learning นำความรู้สู่การปฏิบัติ โดยการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน กิจกรรมการทดสอบการอ่านเขียนภาษาไทย กิจกรรมการสอนซ่อมเสริม และกิจกรรม PLC สนับสนุนให้มีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการอ่าน การเขียน วิชาภาษาไทย วางแผนนิเทศติดตาม โดยการจัดทำปฏิทินการนิเทศภายในห้องเรียน ติดตามรายงานผลและพัฒนา เพื่อนำข้อมูลไปปรับปรุงและพัฒนาการเรียนการสอนในครั้งต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2 ผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้มีความถูกต้อง ชัดเจน มีประสิทธิภาพ จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4 ปี มีการนิเทศการเรียนการสอน รวมถึงการกำกับติดตามรายงานโครงการกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น เป็นเกียรติเข้าร่วมพิธีไหว้ครูของโรงเรียน กิจกรรมวันภาษาไทย และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียน กิจกรรมวันแม่ และมอบเกียรติบัตรให้แก่นักเรียน เป็นเกียรติเข้าร่วมในงานการแข่งขันกีฬาส.เจริญชัยคัพครั้งที่ 8 ประจำปีการศึกษา 2563 โดยมีการประชาสัมพันธ์และเผยแพร่กิจกรรมต่างๆ ผ่านทางเว็บไซต์ และเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านมาบคล้า ตัวชี้วัดที่ 3 ผลการเรียนรู้เฉลี่ย 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก โรงเรียนบ้านมาบคล้ากำหนดทิศทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษากำหนดเป้าหมายของแผนอย่างชัดเจน จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โครงการใช้สื่อ ICT เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนตามจุดเน้นการศึกษา โครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ห้องสมุด 3D โครงการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และโครงการพัฒนาภาษาจีนเพื่อการศึกษา เป็นต้น จัดทำฐานข้อมูลคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ครูผู้สอนรับการอบรมตามความเหมาะสม หลังการอบรม มีการจัดทำรายงานการอบรม เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษาต่อไป มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองหรือ ID Plan ขยายผลสู่การเรียนการสอนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ให้เหมาะสมและสอดคล้องต่อความต้องการของผู้เรียน จัดแหล่งเรียนรู้ สื่อ ป้ายนิเทศต่างๆ ให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองมากยิ่งขึ้น โดยใช้แบบทดสอบทางการอ่านออกเขียนได้ เป็นเครื่องมือในการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ พร้อมทั้งกำหนดปฏิทินการนิเทศการสอน เพื่อนำผลการนิเทศไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณ และการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนจัดประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมครู เพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 เพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้งบประมาณประจำปี 2563 โดยวางแผนการใช้งบประมาณ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการจัดการศึกษาสูงสุด โดยมีการจัดทำเอกสารทางการเงิน และพัสดุอย่างถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ และรายงานหน่วยงานต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่ว สนับสนุนอาหารกลางวันและอาหารเสริม เช่น นมโรงเรียน และวางแผนขอรับการสนับสนุนจากภาคประชาสังคม ในการพัฒนาอาคารสถานที่ของโรงเรียนต่อไป ตัวชี้วัดที่ 5 การส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี 2563 จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาโดยการศึกษาดูงาน และเข้ารับการฝึกอบรมตามสายงาน หรือตามความสนใจ เพื่อให้ครูได้นำความรู้และทักษะต่างๆ มาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำวิจัยในชั้นเรียน และติดตามประเมินผล การนำความรู้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติหน้าที่ และรายงานการพัฒนาตนเองของครู เสนอต่อผู้บริหารสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารสถานศึกษาให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ยกย่องเชิดชูเกียรติ ผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการสรุปรายงาน ผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 7 การมีส่วนร่วมของสถานศึกษา กับผู้ปกครองและชุมชน จัดประชุมกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ภาคี 4 ฝ่าย และมีการรายงานผลการดำเนินงานต่อผู้เกี่ยวข้อง เช่น ร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนตำบลคลองกิ่ว ให้ความรู้แก่นักเรียน เรื่องการป้องกันตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตัวชี้วัดที่ 8 อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน ผู้บริหารสถานศึกษา ประชุมครูเพื่อกำหนดผู้รับผิดชอบ จัดทำแผนการรับนักเรียน ประกาศรับสมัครนักเรียน ลงในหน้าเพจเว็บไซต์ของโรงเรียนบ้านมาบคล้า และเพจ Facebook โรงเรียนบ้านมาบคล้า พร้อมทั้งติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์การรับนักเรียน บริเวณหน้าโรงเรียน ติดตามประเมินและรายงานผลการรับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 9 อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน มีการประชุมวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาต่อ มีการกำกับดูแลนักเรียนระหว่างเรียน ทำให้ไม่มีนักเรียนออกกลางคัน และนักเรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 10 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านมาบคล้า จัดทำโครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 อาทิเช่น 4 จุดเน้น 9 นโยบายจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต 1 เน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน NTONET ให้ผู้เรียนสามารถสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างมีคุณภาพ และเป็นผู้มีคุณธรรม เน้นให้ครูพัฒนาตนเองสู่ครูมืออาชีพ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยึดมั่นถือมั่นในอุดมการณ์และศรัทธาในวิชาชีพครู เน้นการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ช่วยกันพัฒนาโรงเรียนให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ตามหลักธรรมาภิบาล เน้นสร้างพลังศรัทธาในองค์กร และผลิตผลงานที่เป็นเลิศ โรงเรียนมีการส่งเสริมการอ่านออกเขียนได้ คณิตคิดเร็วในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 กิจกรรมสเต็มศึกษา กิจกรรม Active Learning ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สร้างเสริมลักษณะนิสัย ด้วยค่านิยมหลัก 12 ประการ และทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ในกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่าน DLTV และมีการปรับภูมิทัศน์ของสถานศึกษาให้ปลอดภัย เช่น ได้งบประมาณสร้างรั้วโรงเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์หน้าอาคารเรียน ปรับปรุงห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ปรับปรุงห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ซ่อมแซมกระจกหน้าต่างห้องเรียน และเปลี่ยนไวนิลป้ายความรู้ต่างๆ เป็นต้น